มื้อนี้เลี้ยงวัวเด้อมื้อนี้ เออขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาว่ะ ว่าจะเว้าหยังจักอย่างหนึ่งอยากเว้าบ่แม่นแค่อย่างอาจจะอย่างหนึ่งก็ได้ เอ่อผมจะบ่ไป ผมจะบ่ไปตามหาผู้สาวฝรั่งเด้อผมจะ ต่อยให้ เขาต่อยผมเนี่ยต่อยต่อยเฮาเนี่ย เดินบนอากาศได้ลอยได้ ก็จะบ่ไปตามหาผู้สาวเพราะว่าเขามีผู้บ่าวแล้ว เฮาเขาว่าแต่ว่าผม แต่ว่าผมนี่เป็นแค่ฐานะ ผมนี่มักเขานี่ผมเป็นแค่สถานะคนโสดซื่อๆ เขา F เฮาผมนี่ เอฟ ซี เขาเด้เฮาเฮา เอฟ ซี เขาเด้รู้บ่ เฮา เอฟ ซี เขาเด้ เฮา เอฟ ซี เขา ซื่อๆ แต่ก่อนน่ะเคยฮักเขาแรงอยู่ อ่าผมนี่มักไผรู้บ่ที่ผมที่แต่ มื้อก่อนน่ะผมฮักผู้สาวแรง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาแล้วที่ผมฮักผู้สาวแรง คนนั้นก็คือไอ้ ดาสาทารัน ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเดินบนอากาศได้ลอยได้ไป ตามหาผู้สาวอยู่เกาหลีใต้แต่ว่าบ่บ่บ่ดีกว่า ตอนนี้ก็เลี้ยงวัวอยู่ เลี้ยงวัว อันนี้เป็นแนวหน้าจอ หน้าจอแนวตั้งวะน่าจะเอาแนวนอนวะเอ้ย จะเอาจากไหนดีวะ แนวตั้งมันนี่ อ่ะสร้างแม่งเถอะ อ่ะ ขาในคลิป YouTube เป็นแนวตั้งก็เอียง ก็เอียงเลยเด้อ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวน้ำเด่น เลี้ยงวัวอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งวัวก่อน เบิ่งวัว บ่มีคน บ่มีคนถ่ายอันนี้เลยวะ แต่ว่าผมอยากติดเกมว่ะ จะได้ขยันแคสเกมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยลงคลิปเด้เดี๋ยวนี้ บ่ค่อยลงคลิปนะ วัวก็อยู่พุ่น เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนเด้อ น้ำใกล้จะหมดแล้วล่ะเลี้ยงวัว ถ้าไผ ฟังภาษาออกฟังภาษาเฮาเฮาออกก็ ดีอยู่ แต่ว่า ผมอยากแล่นไป ประเทศ รัสเซียแหมเฮ้ยผมอยากแล่นไปประเทศรัสเซียแหมแต่ว่า มันต้องมีพาสปอร์ต ที่เขาที่ผมคิดไว้นะ นี่ผมก็เลี้ยงวัวอยู่เดี๋ยวไปกินน้ำนะ อืมเจ้าจั่งไหนดีวะ กล้องไว้อยู่ก่อน กินน้ำก่อนเด้อ เออ ต้องมาไล่วัวอยู่ เดี๋ยวเด้อ อ้าว เป็นจั่งซี้วะ โอ้ย จะหันกล้องไอ้ด้านหลังก็บ่ได้เนาะ จะเฮ็ดให้กล้องมาถ่ายด้านหลังก็บ่ได้วะ เอาเอาเลี้ยงวัวอยู่ เดี๋ยววัวจะไปกินมันเขา แต่ว่าผมจะบ่แต่ว่าผมแต่ว่าเขาอยากแล่นไอ้ ศุกร์จันทร์อังคารพุธ แต่ว่า จะอยากจะแล่นจันทร์อังคารพุธแต่ว่าแต่ว่าบ่บอกดอกว่าจะแล่นมื้อใด จุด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  ตอนนี้ก็เลี้ยงวัวอยู่ โอ้ยสมองมันคิดเองมันดิ เฮ้ย ไปเทน นึกว่าแต่มีม่านหางเว้ย โอ้ย จุกท้องเด้อ แต่ว่ามีหยังจะบอกเด้อว่า ผมถ้ากินข้าวก่อนจะแล่นน่ะ ต้องท่าจักสองชั่วโมง ต้องท่าจักประมาณสองชั่วโมงจักนาทีอันนี้ผมก็บ่รู้ แต่ว่าจำได้แค่สองนาที ตอนนั้นเคยกินข้าวแล้วจับเวลาอยู่ ตอนนั้นเคยกินข้าวแล้วจับเวลาอยู่ จับเวลาไอ้ถ้ากระเพาะย่อยไง ว่ากระเพาะจะย่อยตอน ตอนไอ้ตอนจักตอนจักชั่วโมง จักนาทีจั่งซี้นะ จับเวลา ตอนนั้นผมก็กินข้าวผมก็ มันก็โดนแล้วล่ะเรื่องนี้ ตอนนั้นผมก็กินข้าวแล้วก็จับเวลาว่าเออกระเพาะจะย่อยตอนใดจับเวลา มันกระเพาะย่อยก็หยุดเวลาไว้ ผมก็รู้ก็ญ้อนรู้ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะที่ผมเว้าเมื่อกี้นี้ ที่ที่ผมรู้ว่ากระเพาะย่อยจักสองสองชั่วโมงจักนาที ผมรู้ญ้อนผมจับเวลา แต่ว่าค้อนเนี่ยผมนี่อยู่ในกระเป๋านี่นี่นี่บ่เสียเสยไหม เสียเสย โอ้ เมื่อกี้คลิปบ่ทันได้จบ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยัง เดี๋ยวโหลดแอปตัวนั้นมาตัดต่อคลิปแล้วบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเมื่อกี้แม่งว่า เมื่อกี้ว่าจะบ่บ่ไอ้บ่ปิดไอ้คลิปนะ แต่ว่ามันปิดเองมันก็เปิดเสียงสินะ ถ้าไผมีความรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดถึงจะเดินบนอากาศได้ลอยได้ หรือไผมีความรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันบินได้ก็บอกผมเด้อถ้าไผมีความรู้ถ้าไผมีความรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันเดินบนอากาศได้ลอยได้ก็มาบอกผมเด้อหรือถ้าไผมีความรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันลอยได้หรือถ้าไผมีความรู้เฮ็ดจั่งใดให้มันเดินบนอากาศได้ก็มาบอกผมเด้อเพราะว่าผมอยากเดินบนอากาศได้ลอยได้ตอนนั้นผมไปตัดผม ผมไปถามไปถามช่างตัดผมว่าเฮ็ดจั่งใดถึงจะเดินบนอากาศได้ลอยได้เขาก็ผู้นั้นก็นั่งสมาธิว่าซั้นกูบ่เชื่อดอกเราบ่เชื่อดอกเนาะอ่าให้กำลังใจผมเฮ็ดคลิปเด้อเพราะว่าผมก็เดี๋ยว ผมก็บ่มีกำลังใจจั่งซี้นะการเฮ็ดคลิป ไปหาวัวไปหาวัว แต่ว่าสงสัยไหม ว่าเป็นหยังไอ้คนที่ปั่นจักรยานแหมไปต่างประเทศ เขาเฮ็ดจั่งใดวะเขาคือจั่งได้ปั่นจักรยานไปต่างประเทศวะหรือว่าเขาเฮ็ดพาสปอร์ตบ่หรือจั่งใดอันนี้อันนี้สงสัยนะผมก็บ่รู้เด้อว่าจะไอ้เขียนเรื่องวิดีโอใน YouTube จั่งใดอันนี้ผมก็บ่รู้เดะเดี๋ยวจะแล่นออกกำลังกายแล้วนี่พู้นแล่นออกกำลังกายอยู่โทรศัพท์ร้อนแล้วเว้ยโทรศัพท์มือหนึ่งจับใส่มือหนึ่งจับโทรศัพท์เออเขาเขาเรียกว่าหยังวะจะพิมพ์ไอ้จั่งใดน้อมันจะพิมพ์เรื่องจั่งใดวะฮะจะพิมพ์เรื่องเล่าคลิปวิดีโอจั่งใดน้อมันหมาย้านวัวเว้ยเขาเอาน้ำหม้องนี้ก็ต้องก็ต้องฟ้าวย่างไปหาวัวเดะวัวอาจจะไปพู้นก็ได้เพราะวัวมันหยามไงมันเคยมันเคยได้กินไสมันก็กินแหม อันนั้นวัวไผวะ เคยได้กินไสก็กินเด้ ถ้าเราเป็นวัวนี่ หม้องใดบ่เคยไปเราก็ไปแหล้ว ตัวใดหม้องหญ้าหลายหลายแม่นบ่ แต่ว่ามันก็ต้องมีจำกัด เพราะว่าจะไปแบบโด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 ก็บ่ได้ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะ มันไกลไง อย่างเช่น วัวไปอยู่กุดชมพูแม่นบ่ เราลัดมัน อ่า ต้อนมันบ่ให้มันไปไกลจั่งซี้ เพราะว่ามันจะ มันจะใกล้จะฮอดเวลากลับบ้านแล้วไง ประมาณสี่โมง ค่าแล่นนี่ก็จะหยุดคลิปเลยนี่ ว่า เดี๋ยวแกะ แกะอันนี้ก่อน แกะไอ้โทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ร้อน โอ้ย โทรศัพท์ มันบ่ระบายอากาศเด้ตัวนี้ ไอ้เคสนี่แหม มันบ่ระบายความร้อนเดะนี่ บ่แม่นระบายอากาศ ระบบมันบ่ระบายความร้อน เว้าผิดเว้าผิด บ่แม่นอากาศ สมมุติว่า อ่า คุย เมื่อกี้เราจะคิดว่า สมมุติว่าคุยกับไอ้คน สมมุติว่าคุยกับไอ้ผู้สาวเนาะ มันก็หอมหอมก่อน ถ้าพ่อเรามาเลี้ยงวัวนำเรานี่เราบ่แล่นเดะ เพราะว่าพ่อเราบ่ให้แล่น พู้นล่ะ หน้าฝนพู้นล่ะ เอาห่อ ห่อข้าวห่อหยังไปก็แล่น ซ้อมแล่น ซ้อมแล่น แต่ว่าที่ซ้อมแล่นเลี้ยงวัวคือบ่ได้เอาจริงเดะ เพราะว่าถ้าจะซ้อมแล่นอีหลีอะนะ เราจะซ้อมแล่นทุกจันทร์ อังคาร พุธไง ถ้าไผรู้จักไอ้ดาซ่าทารันไอ้ผู้สาวแหม อยู่ อยู่ไสนี่บอกเด้อ บอกเด้อว่าไอ้ผู้สาวดาซ่าทารันนี่อยู่ไส บอกเด้อ อย่าบ่ อย่าไปบอกแค่อยู่เกาหลีใต้เดะ อย่าไปบอกแค่อยู่ว่าอยู่ประเทศเกาหลีใต้เดะ มันกว้างโพด บอกว่าอยู่ แถวหันแถวนี้คันไผมีความรู้ว่าเออว่าผู้สาวคนนั้นไอ้ดาสาท่านเขาอยู่ไสอยู่เกาหลีใต้ บอกเด้อบอกว่า อยู่ หม้องหั้นหม้องนี้ก็ก็ว่าไปเนี่ยแล้วแต่ ก็ไผรู้ก็มาบอกผมก็ ก็ไผรู้ก็มา คอมเมนต์ผมเด้อ ป่านนี้วัวไปกินน้ำแล้วบ่ อ่าเดี๋ยวจะเซาว่าจะคาวเหรอ เจ็บคอ โทรศัพท์ก็บ่ได้ร้อนแรง กูบ่กล้าไปเอาน้ำเดะคันกู ถ่ายคลิปไอ้วิดีโอ น่ะกูว่าแล้ววัวกินน้ำ ไง ค้อนก็เสียแม่ง ถ้าคนอื่นเอาไปก็จองห้องเดะ นี่นี่ค้อนส่ำนี่ตัดนี่ พอดีเลย อีกตัวหนึ่งไปไสวะคือจั่งเห็น มันย่าง อ้อน่ะ อ่าคลิปนี้ก่อนเด้อ โอเคนี่ไปไป